เรามีอะไรจะให้ดูเกี่ยวกับการทดลอง เซลล์ เม็ดเลือดแดงที่เรียงซ้อนกัน
What we have here is we have a lot of red blood cells that are stacked together in a formation called rouleau, where there's very poor circulation, very poor oxygen C O two exchange.
ด้วยกัน รูปแบบที่เรียกว่ารู เลียสตรงที่มี การไหลเวียน ไม่ดีออกซิเจนต่ำมาก การแลก เปลี่ยนคาร์บอนไดออกไซด์เซลล์เม็ดเลือดแดง ควร
The red blood cells should be visible and separate like this one right here.
ให้มองเห็นและแยกออกจากกันเช่น นี้ ตรงนี้กลับซ้อนกันอยู่
Instead, they're stacked up, and there's multiple causes of that,
และมี สาเหตุหลายประการ รวมถึงภาวะขาดน้ำการย่อยอาหารไม่ดีของ
including dehydration, poor digestion of protein,
โปรตีนคาร์โบไฮเดรตส่วนเกินใน
excess carbohydrates in the blood, sugars uh, too high in the blood,
น้ำตาลในเลือดสูงเกิน ไปในเลือดและ โดยรวมแล้วมีประจุลบต่ำใน
and overall a low um, negative charge in the blood, where the
เลือดที่มีศักยภาพคือทีตา ศักยภาพในเซลล์ได้ รับ
potential, zeta potential in the cells has been diminished, so cells just clump.
ลดลง จนเซลล์จับตัวเป็น ก้อนเช่นกัน มีการอักเสบมากใน
Also, we have a lot of inflammation in the background.
พื้นหลังเพื่อให้คุณ สามารถมองเห็นได้
So you can see this sort of spider web formation in the background.
การก่อตัวของใยแมงมุมในพื้นหลัง
That's inflammation
นั่นคือการอักเสบที่อาจเกิดขึ้น ได้
that can be caused by um,
โดยอาจได้รับบาดเจ็บที่เนื้อเยื่อได้
injury to the tissues.
ที่เกิดจากความเครียดก็ อาจเกิดจาก
It can be caused by stress.
ตับทำงานไม่ถูกต้องและการกรอง
It can be caused by liver not working properly and filtering the blood.
เลือดก็มีค่า ใช้จ่ายหลายอย่าง เช่นกัน ตรงนี้เรา จะเห็นเลือดขาวเล็กๆน้อยๆ
Multiple causes of that too. Here we can see a very small white blood cell, actually.
เซลล์ จริงๆในกรณีของเลือดนี้ ตัวอย่างเซลล์เม็ดเลือดขาวของบุคคลนั้น
In the case of this blood sample, the person's white blood cells were too small.
เล็กเกินไปที่คุณ สามารถดูอันนี้ได้ที่ นี่ ก็ควรจะเป็น สอง หรือ สาม เท่าเช่นกัน
This one here, too.
ขนาดของเซลล์เม็ดเลือดแดง
They should be two or three times the size of the red cells, and they're about maybe one and a half times the size of the red cell.
ประมาณ หนึ่งเท่าครึ่ง ของ ขนาด เซลล์เม็ดเลือด แดงจึงไม่เข้าไป รูปร่างใน อุดมคติดังนั้นนี่คือ
So they're not in, in ideal shape.
ภาพ
So this is the, the picture
ตัวอย่างเลือดและตรวจดู ภายในสัปดาห์ที่ผ่านมา
of a sample of blood I looked at um, within the last week.
หลังจากตัวอย่างเลือด สุดท้ายแล้วเราก็มองดูบุคคลนั้นใช้โปรแกรมในหนึ่งชั่วโมง
So after that uh, last sample of blood we looked at, uh, the person did a one-hour
การดูแลสุขภาพด้วย เครื่องความถี่ที่เรียกว่า ฮิลลี่ซึ่งส่งกระแสไฟฟ้าอ่อนๆและ
treatment with a frequency device called a Healy,
ความถี่เฉพาะเข้าสู่บุคคล ร่างกายและนั่นคือเกิดอาการซู
um,
ซ่า หกสิบ
which sends microcurrent and specific frequencies into the person's body.
นาที โปรแกรม ที่ใช้ที่เรียกว่าระบบภูมิคุ้มกัน
And uh, that was sixty minutes.
ดัง นั้นทันทีหลังการใช้โปรแกรมที่
It was on a program called Immune System.
เลือดของเธอและนี่คือสิ่งที่เราเห็น
So immediately after that treatment, I looked at her blood,
เลือดประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็ดีขึ้นเช่นกัน
and this is what we saw.
แทนที่จะซ้อนกันเป็น กระจุก
It was about fifty percent of the blood improved.
เซลล์เม็ดเลือดคุณสามารถดูได้ที่นี่
So instead of being stacked up, the red blood cells, you can see them here, they're separate.
พวกเขา แยกจากกันจริงๆ แล้ว ทำได้ แลกเปลี่ยนคาร์บอนไดออกไซด์เป็นออกซิเจนได้แล้วตอนนี้
They actually can exchange C O two for oxygen now.
ได้งานทำ สิ่งที่พวกเขาทำ จริงๆ
They can actually get, get the job done, what they need to be done.
ต้องทำอย่างน่า สนใจเช่นกัน เม็ดเลือดขาวก็ใหญ่ขึ้นและ
Interestingly also, her white blood cells were bigger,
โปรแกรมที่ ใช้คือ ระบบภูมิคุ้มกันและ
and the program she ran was immune system.
เซลล์เม็ดเลือดขาว ที่นี่คุณสามารถเห็น
The white blood cells here, you can see, are about two times the size of the red cells.
ได้ ใหญ่กว่าสีแดงประมาณ สองเท่า มีเซลล์ เม็ดเลือดขาวอีกเซลล์หนึ่ง
There's another white blood cell, more in the correct size.
เพิ่มเติมในขนาดที่ถูกต้องบางส่วน
Some of the inflammation is gone too.
การ อักเสบได้หายไปเป็นพื้น
The background doesn't have all that spider web type
หลัง ไม่มีใยแมงมุมอีกแล้ว
fibrin in the background.
มีชีวิตชีวาใน พื้นหลังให้ฉันเรียก
Let me run the video here a little bit.
ใช้
You can see
วิดีโอนี้คุณสามารถดู ได้
overall, the blood is a lot better.
โดยรวมแล้ว เลือดภายในดีขึ้นมาก
It's, I would, I would say it's a good fifty percent better in terms of the viscosity of the blood.
แต่ ฉันอยากจะบอกว่า มันดีขึ้นห้าสิบ เปอร์เซ็นต์ ใน เรื่อง ความหนืดของเลือด
The blood cells are actually moving.
เซลล์เม็ดเลือดกำลังเคลื่อนไหวจริงๆ
They're not all clumped. So essentially what happened is that we increased a lot of um, negative charge into the blood.
พวกเขาไม่ได้กระจุกกันโดยพื้น ฐาน แล้ว สิ่งที่ เกิดขึ้นคือดีเพิ่มขึ้น มาก ของประจุลบเข้าสู่กระแสเลือด และ
And that negative charge helps the cells separate from each other,
ประจุลบนั้น ช่วยเซลล์ แยกจากกัน จึงมี
so they have more of a surface area to get oxygen,
พื้นที่ผิวเพื่อรับออกซิเจนและ
and they have a lot more flow and movement of nutrients and uh, energy through the body.
พวกมัน มีความลื่นไหลและการเคลื่อนไหวมากกว่ามาก ของสารอาหารและพลังงานผ่านทาง ร่างกายของเธอ
And that's what her blood looked like
และนั่นคือสิ่งที่เลือดของเธอดูเหมือน
um,
แท้จริงแล้วหนึ่งชั่วโมงหลังจากใช้โปรแกรม
literally one hour after the first sample, after she had a one-hour treatment
ตัวอย่าง หลังจากเธอทำไปแล้วหนึ่งชั่วโมง
on immune system.
ระบบภูมิคุ้มกัน